สวัสดีค่ะซาซ่าก็อยู่ที่บ้านภูเงินนะคะ วันนี้จะพามาดูที่ดิน2ไร่ค่ะ
บ้านภูเงินนี้ขึ้นตำบลอะไรครับคุณZaZa
บ้านภูเงินนี้ขึ้นตำบลวังไทรนะคะอำเภอปากช่องค่ะ
ภูเงินวังไทรนะครับ
ใช่
จะเห็นวิวรอบข้างนะครับจะเป็นเขาลูกเล็กใกล้ๆนะ
สลับซับซ้อนค่ะ
วันนี้คุณ ZaZaพามาดูที่ดินเอกสารสิทธิ์โฉนด
ค่ะ
2 ไร่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ2ไร่
2 ไร่
เจ้าของเนี่ยเปิดขายที่ราคา 1.7 ล้านบาทต่อไร่นะคะ
โอเคคุณZaZaถนนหน้าแปลงเนี่ยเป็นถนนอะไรครับ
เป็นถนนสาธารณะนะคะ
สาธารณะนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราดูจากหมุดเนี่ยถนนกว้างมากนะครับน่าจะมีประมาณสัก12
ใช่
ถึง 16 เมตรเลยถนนนะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวที่ดินจะเป็นแปลงนี้นะครับเดี๋ยวผมแผนกล้องให้ดูนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
เป็นแปลงนี้นะคะ เริ่มจากที่ล้อมรั้ว ลวดหนามไปแล้วนะคะ
หมุดนู้น นะครับแล้วก็ เข้าไปด้านในนะครับแล้วก็ยิงมาหา หมุดนี้นะครับ หน้ากว้างประมาณสักเท่าไหร่ครับคุณZaZa
หน้ากว้างประมาณ 40 เมตรได้นะคะ
หน้ากว้างประมาณสัก40ถ้าหน้ากว้าง40เนี่ยลึกก็อยู่ประมาณสัก80 เมตรนะครับ
ใช่ค่ะ
ท้ายแปลงถ้าเราดูตามรูปนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มของ ต้นไม้สูงๆนะครับคือท้ายแปลงนะครับ
คือด้านท้ายเนี่ยล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้ว
ล้อมรั้ว ไว้ทั้งหมด3ด้านนะครับแต่ด้านที่ติดถนนเส้นหลังเนี่ยยังไม่ได้ล้อมรั้วนะครับ
ค่ะ
ตัวถนนเนี่ยเป็นถนนลูกรังอยู่นะครับ
ใช่
แต่ถ้าจากจุดนี้เราจะห่างถนนลาดยางประมาณสักเท่าไหร่ครับคุณZaZa
500 เมตรค่ะ
500 เมตรนะครับ
ค่ะ
ไฟฟ้าประมาณเท่ากันนะครับประมาณ500 เมตร นะครับถ้าเรามองจากจุดนี้นะครับจะเห็นกลุ่มรถกำลังวิ่งมานะครับ จุดไกลๆโน้นก็คือจะเป็น ถนนลาดยางนะครับแล้วก็ไฟฟ้าถึงตรงลาดยางนะครับ
ค่ะ
คร่าวๆนะครับทางเจ้าของที่นี่ให้ข้อมูลมาว่าตอนนี้ไฟฟ้าทำเรื่องขยายเขตเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมแปะเอกสารข้อมูลไว้
ค่ะ
ในคลิปให้ดูนะครับ
ค่ะ
ก็ ทั้งตัวไฟฟ้าเองทั้งตัวถนนลาดยางเองก็มีแผนเข้ามารอแค่ว่าจังหวะช่วงไหนที่ทางเจ้าหน้าที่เขาจะเริ่มดำเนินการนะครับก็สรุปว่าแปลงนี้
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ไฟฟ้ากับถนนลาดยางยังไม่มีนะครับ
ค่ะ
แต่ทางเจ้าของเนี่ยยืนยันมาแล้วว่า ได้ทำเรื่อง
ขอ
ขยายเขตไฟฟ้านะครับเพื่อเป็นของส่วนกลางนะที่สามารถใช้ร่วมกันทุกแปลงที่วิ่งเข้ามาหาแปลงนี้ได้
ขยายเขต ใช่ค่ะ
นะครับ คุณอาซ่าครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไป
เดี๋ยวเรา
ดูในแปลงซิว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่เดี๋ยว
ตัวที่ดินสูงระดับเดียวกันกับถนน นะครับอาจจะสูงกว่านิดนึง นะครับแล้ว
เขาสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ย ประมาณ 408 เมตรนะคะ
408 เมตรนะครับความสูงจากระดับน้ำทะเลโดยประมาณนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราเข้ามาถึงกลางแปลงนะครับเดี๋ยวเราลอง แผ่นกล้องกลับไปดู ด้าน หน้าแปลงกันนะครับ
ด้านหน้าแปลงนะคะ
จะเห็นกลุ่มเขาลูกเล็กๆนะครับ นะครับก็จะได้วิวเขาใกล้ๆนะครับ รอบด้าน
รอบด้านนะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะมีปลูกมัน แล้วก็ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นน้อยหน่าค่ะ
เป็นสวนน้อยหน่านะครับ
ใช่ค่ะ
ถัดกันไปก็จะเป็นกลุ่มของชุมชนนะครับห่างประมาณสัก500 เมตรนะครับ
ใช่ค่ะ
ลมดีมากวันนี้ เรามาประมาณสักบ่าย 3 โมงนะครับ ลมดีมาก
แล้วฝั่งทางด้าน บ้านเนี่ย ก็จะลงทุเรียนค่ะ
ทุเรียนนะครับแปลงนี้ เดี๋ยวเราไปดูทุเรียนกันดีกว่า
ทุเรียนที่สองแปลงเลยนะคะ ฝั่งที่เป็นบ้านก็ลงทุเรียน
แปลงนี้ห่างจากไมโอโซนประมาณสัก2 กิโลนิดๆนะครับห่างจากไมโอโซนไม่ไกล นะครับก็ยังเป็น ทำเลที่ ไม่ได้ไกลมากนะครับ แต่ถ้าเรามองเรื่องของ การลงทุนนะครับก็ยังไปต่อได้อยู่นะครับ ไฟฟ้า ทำเรื่อง เรียบร้อยนะครับผังอะไรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมโชว์ผังให้ดูนะผมแปะผังไว้ แปลงข้างๆนะครับก็เป็นสวนทุเรียน
ทุเรียนค่ะ
นะ แล้วก็วางระบบน้ำไว้นะครับ
มีทุเรียน
ส่วนแปลงของเราเริ่มจากหมดนี้นะครับแล้วก็ ต้นไม้ทั้งหมดนี้เลยนะครับแนวต้นไม้มา ประมาณนี้นะครับ คุณZaZaสรุปให้คุณผู้ชมหน่อยครับ
ก็คือแปลงนี้นะคะ อยู่บ้านภูเงิน ขึ้นตำบลบางไทรนะคะ เนื้อที่ 2 ไร่ค่ะ เอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดกุดแดงขายในราคา 1.7 ล้านบาทต่อไร่นะคะ
1.7 ล้านบาทนะครับ
สองแปลงก็ 3.4 ล้าน
3.4 ล้านนะครับ
ก็ยัง คุยเรื่องราคาได้อยู่นะคะ
เรื่องราคาก็ถ้าชมแล้วลงพื้นที่แล้วดูแล้วเอ้ยน่าสนใจ
ค่ะ
ราคาก็ยังคุยได้อยู่นะครับ โอเคครับงั้นเราขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจผมแปะ ID Line คุณZaZaไว้ นะครับลองติดต่อทีมงานปากช่องแลนด์เข้ามานะครับเพื่อเข้าชมแปลงเข้าชม พื้นที่นะครับเป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับ EP นี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับคุณZaZaลาคุณผู้ชมหน่อยครับ
บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ